เก็บอ้อยไปน้ำแน่ อ้อยเหลืออยู่จักลำหนึ่งกล้วยก็เหลือ มันมืออื่นมันลามอีกก็ได้เอ้า
สวัสดีค่ะ เป็นยังล่ะลูก ดีใจยัง เด็กกลับบ้านตีวันนี้พาเพชรน้อยกลับบ้าน สวัสดีตอนเย็นค่ะ คุณแม่ บักเล็บเมวกันหลายหลายค่ะ อาหาเพชรน้อยกลับบ้าน กลับบ้านเราลูกกลับบ้านเรา มืออื่นค่อยมากันไหมแม่ท้องปุ้งไปแล้วพุ่น ขี่แตกขี่แตนเงี้ยวแตกเงี้ยวแตน เพชรน้อย ไปจะพากลับบ้าน ไปไป ไปเร็วๆโอ้ยเงี้ยวแตกเงี้ยวแตนละบัดนี้ ไปเหยียบโซ่ไว้อย่าไปเหยียบโซ่ไว้ไปไป ไป ไปเร็วๆ ยืนฟัง จะพาไปกินน้ำ เข้าบ้านได้แล้ว แดดร่มลมตกแล้ว ตอนเย็น ไปไปมามามา มาเพชรน้อยมามา มาเร็ว เด็กขี้ดื้อของเรา โอ้เสียงไก่ปลาขันเลย ไปกับบ้านเพชรน้อย ไป ไปบ้านเรา ตอนกลางวัน ก็มาอยู่น้ำปลา ยามมื้อแลงกับพากลับบ้านค่ะ จิตวันจิตประจำวันทุกวันค่ะ โอ้ยเหี่ยวแตกละเพชรน้อย ไปยังค่อยเหี่ยวดีเถอะลูก
เก็บมาเก็บเออ
เก็บเก็บโซ่เก็บโซ่ให้ตัวเองเร็ว โอ้เก่งมากเพชรน้อยเก็บมาอีกเร็ว เดี๋ยวจะพากลับบ้านเพชรน้อย
เก็บมา เก็บซะมาเร็ว เก็บมาอีก เก็บมา
ไปเก็บไปลูกเก็บไป หิ้วโซ่กลับบ้าน ค่ะฝากกดแชร์กดไลค์สับตะไคร้กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องของเราซับก็ยังน้อยค่ะ แม่เพชรของเราค่ะ วันนี้จะพาเพชรน้อยกลับบ้านรู้เครือเครือต้นหมาจะได้หลายแท้เพชรน้อยมาเห็นบ่หรือไม่ถึงบ่ เอาเอามากินเครือกินหยังค่ะ กินหลายอย่างเพชรน้อยของเรานี่
พายต้นไม้ฟ้าลงต้นเรื่องนี้
เป็นป่าไม้ค่ะแต่บ่มีหญ้าสร้างหรอกค่ะมันจะเป็นเครือ ต้องเอามาให้กินเหมือนเดิมค่ะหญ้าใส่รถเข็นมาใส่รถเข็นรถ รถใส่บ้านเฮานี่แหละค่ะเอาใส่มา เข็นมาให้กิน ไปพ่อควานขับมอเตอร์ไซค์เพชรน้อยเดินตามเด้อ
โอ้แรงเลยเหรอ
ค่อยๆไป ไม้จะดีดแม่ควาน
จะวิ่งตามไหมแต่ไม่ให้วิ่งนะครับ
เพชรน้อยอย่าวิ่งเด้อลูกให้คุณพ่อขับรถกลับบ้าน พ่อควาน ไปเพชรน้อยกลับบ้านไปไป ไป เออตามคุณพ่อพ่อไป ไปเออไปเลยโอ้ยเหี่ยวแตกเหี่ยวแตกระบาดนี้ ยุ่มยุ่มไปแน่หลายุ่มไปแน่สายยุ่มแน่ แลนตามแล้วบัดนี้ ช้าช้าลูกช้าช้า โอ้ยยานพ่อควานหาย ไม่ไม่ทิ้งหรอกลูกพ่อควานไม่ทิ้ง ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปน้ำกันลูกไปน้ำกันเอายัง โอ้ยห่วงแล้ว ร้องใหญ่เลย โอ้ย ห่วงใหญ่เลยบัดนี้ ยันพ่อควานขับมอเตอร์ไซค์หนีจาก ร้องตามเลย พ่อไม่หนีเดี๋ยวลูก แม่ควานยังเดินไม่ทันเลย <laughs> จะพาไปกินน้ำเข้าบ้านเรา ร้องร้องร้องมองพ่อควานกลัวพ่อควานหาย ไม่อยากให้พ่อควานไปก่อนนะจะจับขาไว้ <laughs> อย่าหนีจากโอ้จะกลับจะจับขาพ่อควานไว้ จะดึงมอเตอร์ไซค์ไว้ ไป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  พ่อควานไม่หนีไปไปเออไป ไป ไปได้แล้วไป อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง อย่าห้องนี่ล่ะ กลัวพ่อควานหายร้อง กลัวพ่อควานขับมอเตอร์ไซค์หนีจาก <laughs> ไป ไปเออนี่แหละ ไม่หนีจากเลยล่ะ กลัวกลัว <laughs> อย่าหนี อย่าหนี ดูค่ะ ไป ไม่หนีไม่หนีลูกไม่หนี เสียงสู้ <laughs> เสียงสู้ดังช่องแช่งช่องแช่งกราบขอโทษคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ใส่โซ่ค่ะแม่ค่ะใส่โซ่ ไม่ต้องร้อง คุณพ่อไม่หนีค่ะ ดูค่ะมือ มือมือจะจับรถไว้ด้วย <laughs> ใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว เน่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 อย่าไปลัก ไปไปกินบ้านเราไปลูกไปปะปะ ไปไปไป หิวน้ำแรง กินบ้านเฮาลูก ต้องกินทุก เวลาเลย อยู่บ้านกินทั้งวันค่ะ ถ้าพ่อควานแม่ควานไม่ได้อยู่ก็ วันละสองครั้ง เช้าเย็น ถึงบ้านของเราแล้ว หอดบ้านเขาแล้วอีหละ คางใหญ่เลย <laughs> เสียงร้องใหญ่เลย เออยืนยืน ยืน ยานหายคักๆเลย ไป ไปกินน้ำกันไป
ไปไปไป มันนี้ไปใช้ดอกหน้า
ไม่หนีไปไหนหรอก
ย่านนี้จ้ะ
อย่าหนีให้จากว่าสัน <laughs> เสียงร้องดังลั่นเลย กลัวหนีให้จากว่าจังสัน อาหารของแม่เพชรของเรา มะเฟืองค่ะ นี่เป็นมะเฟือง ตัวนี้เป็นหญ้าที่เราไปเกี่ยวมาวันนี้ ต้นทูบค่ะ นี่อาหารของคุณแม่ของเรา ต้นทูบ หิวน้ำแรงหมดลูก พามากินน้ำ แล้วค่ะ อุ้ยหาปากปับเลย ถอยมาลูกถอยมา ฝากกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ สับตะไคร้กดกระดิ่งให้ช่องเล็กของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่ค่ะ กลัวพ่อควานหายร้องหาพ่อควาน
โอ้ เอาไป
สวัสดีค่ะ